คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับตำรวจมีการแจ้งข้อหา3ข้อหากับชายคนหนึ่งที่ก่อนหน้านี้มีภาพเปิดเผยออกมาในโลกออนไลน์
ค่ะ
นะครับมีการโพสต์ภาพว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยถืออาวุธ เป็นไม้ไปไล่ตีเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลที่สกลนครนะครับล่าสุดก็มีการชี้แจงออกมาจากทางโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รวมไปถึงตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับ เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลอำเภอโพนนาแก้วที่จังหวัดสกลนครครับคลิปนี้แหละที่ถูกเผยแพร่ออกมา
ค่ะ
ชายคนหนึ่งสวมหมวกกันน็อกเต็มใบถืออาวุธเป็นท่อนไม้ครับแล้วก็บุกเข้าไปในโรงพยาบาล โดยคลิปวิดีโอที่บันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับเป็นกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมาครับคนร้ายถือท่อนไม้บุกเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในห้องฉุกเฉินด้วยนะครับ จนกลายเป็นภาพเมื่อครู่เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ต้องหนีตายกันอลหม่านแล้วฮะเพราะว่า ไม่รู้ว่าคลุ้มคลั่งอะไรอาละวาดเข้ามาถึงในโรงพยาบาลถึงในห้องฉุกเฉินเลยนะครับ
ค่ะ
ล่าสุดนายตรินพงษ์ธีรพงษ์ธนสุข นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลโพนนาแก้ว เปิดเผยบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายธนงศักดิ์อายุ 29 ปีครับ คนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยที่เคยมารักษากับทางโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วแพทย์เนี่ยได้เคยฉีดยาให้
อืม
แต่ปรากฏว่าไอตอนฉีดยานี่แหละครับ
ค่ะ
ที่นายธนงศักดิ์เนี่ยเขาไม่พอใจนะฮะอ้างบอกว่าเขาเจ็บตรงที่คุณหมอเนี่ยฉีดยา แล้วก็มีการพูดจาข่มขู่เจ้าหน้าที่บอกว่าอย่าให้เจอตัวนะ อย่าให้ออกไปข้างนอกเจอตัวนอกโรงพยาบาลนะเดี๋ยวจะเอาคืนคือแค้น
อืม ค่ะ
เขาแค้นที่ถูกฉีดยาแล้วเขาเจ็บตรงนั้นฮะ แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยชายคนดังกล่าวเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบอกว่ามักจะมาวนๆเวียนๆขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็เข้ามาก่อเหตุตามคลิปที่ปรากฏจริงๆครับ
เหตุการณ์ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 หลังจากนั้นมาก็คือทุก2-3 วันทุกวันก็จะมีขับมอเตอร์ไซค์มาที่โรงพยาบาลช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมาแล้วก็ทำเหมือนจะเข้ามาแต่ก็ไม่ได้เข้ามาครับก็มาแบบทำเป็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็จากไปนะครับจนถึงวันที่ 1 เมษายนนะครับมีเจ้าหน้าที่หนึ่งนายนะครับเป็นเจ้าหน้าที่เวชกิจฉุกเฉินโดน ทำร้ายบริเวณศีรษะ ท่อนแขนแล้วก็ลำตัวนะ เจ้าหน้าที่โดนตีก็ได้วิ่งหนีออกจากห้องฉุกเฉินไป
ล่าสุดครับตำรวจสภ.โพนาแก้วก็ได้จับกุมตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับ นายธนงศักดิ์คนนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่อ้างว่าบุกเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่รายหนึ่งเนื่องจากว่าโกรธแค้น
อืม
ที่เจ้าหน้าที่รายดังกล่าวเนี่ยทำให้เขาเจ็บปวดขณะที่เข้ารับการรักษาบำบัดยาเสพติดนะฮะจึงเกิดความแค้นมาตลอดก็บุกไปเอาคืน
ค่ะ
เบื้องต้นครับแจ้งข้อหา3ข้อหานะครับก็คือบุกรุกสถานที่ราชการโดยมีอาวุธ มีข้อหาทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
อืม
แล้วก็มีเสพยาเสพติด
อืม
เพราะว่าเสพยาบ้าด้วย
อืม
นะฮะ3ข้อหาถูกดำเนินการไป
ค่ะ